สวัสดีครับ มา ดูวิธีการทำ Milling แล้วก็ Overlay กัน นะครับ ผมเตรียมข้อมูล ในลักษณะของถนนตัวเดิม นะครับ ที่มีการ เตรียมที่จะทำ Milling นะครับ โดย เซตขึ้นมาแบบง่ายๆ เป็น Assembly ตัว Basic นะครับ ซึ่งก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับ ความหนาของ AC นะครับของตัว Atlantic รวมกันก็อยู่ที่ 10 เซนนะครับ ชั้นละ 5 เซนติเมตรนะครับ ก็จะมีตัว Wearing กับตัว Bender นะครับ แล้วก็เป็นตัว Base กับ Sub Base อย่างละ 20 กับ 30 เซน ทีนี้นะครับต้องการกัดผิวออก นะครับ โดยตัวถนนนะครับจะกว้างอยู่ที่ 3.5 เมตร นะครับ 3.5 รวม gutter รวมอะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่ต้องมีนะครับ ในกรณีที่ไปสำรวจ survey มา มันจะได้ surface ของผิวทางมานะครับ แต่ว่า เราก็ต้องมาสร้างโดยการจำกัดข้อมูลว่าตัวไหนเป็น surface ตัวไหนเป็น object นะครับฟิลเตอร์กันออกไป โดยใช้ ตัว point group นะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เพราะว่า มันเป็นกระบวนการที่ ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็น surface แบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีอะไร แต่เพียงแต่ว่าสร้างขึ้นมานะครับ ใน 2026 นะครับ ผมตอนนี้ใช้ 2026 สร้างขึ้นมาแล้วก็จะต้องมาทั้ง ทำ combine ผิวขึ้นมาให้เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ คือผิวสุดท้ายนะครับ แต่ถ้าเป็นงานจริงๆ ก็คือเราไปเก็บ surface มา มันก็จะเป็นรูปโครงร่างถนนนะครับ แล้วก็ ถ้าเซตดีๆ ก็จะได้ข้อมูลที่สามารถนำมาทำงานต่อได้นะครับ แต่กรณีนี้นะครับสร้าง ตัวใหม่ขึ้นมาให้เป็นตัวเก่า แล้วก็จะทำการ milling surface ในส่วนของ ผิวมันออกนะครับ แล้วก็ overlay กลับคืนอะไรแบบนี้นะครับ ตัวที่ จะต้องนำมาใช้งานนะครับ ก็คือตัว Assembly นะครับ แล้วก็ตัว Sub Assembly ที่เราต้องเลือกเข้ามานะครับ ซึ่งในปัจจุบันการ milling ผิวก็ มีกันทั้งทั่วประเทศนะครับ เพราะว่าถนนเริ่ม หมดสภาพเริ่มมีการ เข้าสู่วงจรอายุการใช้งานของมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือหมด หรือมีการทรุดตัวอะไรพวกนี้นะครับ มีการต้องการขยายจากทางเดิมออกไป อะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามีถนนเส้นเดิมมันก็ต้องมีการ milling ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็มีการพูฟในส่วนของ ตัว base sub base อะไรพวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับ concept ที่ระบุมาจากงานดีไซน์หรือ TOR นะครับ ทีนี้เวลาการเก็บงานนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเก็บกันทุกๆ 25 เมตรนะครับ แต่ก็จะมีประเด็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ เวลาไปเก็บมา สมมุติว่าไปเก็บ 25 เมตรมา เก็บ 25 เมตรมาคำถามก็คือในช่วงระยะ 25 เมตรเนี่ย สภาพมันเป็นยังไง surface มันเป็นยังไง เวลาทำข้อมูลนะครับ ผมก็แนะนำง่ายๆนะครับ ถ้าเก็บ 25 เมตรก็จริงก็เก็บ center มันมาด้วย แล้วก็เก็บขอบทางมาด้วยอะไรแบบนี้ นะครับ แต่ถ้าจะ เก็บแบบทุก 25 คืออาจจะเก็บขอบจากเส้นนี้มาเส้นนี้มาเส้นนี้มาแบบปุ๊บ มาช่วงกลางก็เก็บแต่ถนนถนนถนนมา แล้วก็เก็บขอบนิดนึงอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ เก็บละเอียด ดีดีกับคนที่เอาไปใช้งานต่อนะครับ แต่ถ้าเก็บไม่ละเอียด มันก็จะ เป็นงานนั่งเทียนซะมากกว่านะครับ ก็ต้องมา ดูว่าชุดข้อมูลเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะเสียเวลานิดนึงนะครับ ทีนี้กระบวนการการทำ milling นะครับ ไม่ยุ่งยากซับซ้อนมากนะครับ แต่ต้องเข้าใจว่าจะต้องใช้ sub assembly ตัวไหนนะครับ เพราะว่า หลายท่านอาจจะเข้าใจว่าวิธี milling ก็คือ จะต้องเอา ทางชุดเดิมกับทางชุดเก่ามาซ้อนกันมันก็ใช่นะครับ แต่มันมี sub ที่พร้อมใช้งานอยู่แล้วนะครับ อย่างในบางกรณีทำแบบนี้มาเสร็จปั๊บนะครับ อันนี้สมมุติเป็นถนนตัวเก่า ถ้าเป็นถนนตัวใหม่มานะครับ บางท่านก็อาจจะใช้แบบ ง่ายๆนะครับ Super Lane OA ขึ้นมาปุ๊บ แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มาปรับเป็นจุด 3.5 แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดในส่วนของ base ออกแบบนี้นะครับ ก็จะเหลือแต่ชั้น pave ผิวทางนะครับ เป็นแบบนี้เวลาทำ shop นะครับ แต่ถามว่าแบบนี้ก็ทำได้ไหม มันก็ทำได้นะครับ เพราะว่าเวลาไป combine เสร็จปั๊บมันก็จะตัดออกเหมือนกันนะครับ แต่เอาวิธีที่ถูกต้องดีกว่านะครับ วิธีที่ถูกต้องนะครับ เราจะมาดูที่ตัว sub assembly ตัวนี้นะครับ มันชื่อว่า rehab นะครับ กับ new rehab นะครับ ใช้ตัวไหน ใช้เป็น new นะครับ ถ้าเป็น rehab ก็คือมันก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่มันจะมี องค์ประกอบเพิ่มเติมขึ้นมาหลายส่วนอยู่นะครับ มันจะมีทั้งในส่วนของ curve อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ หรือเป็นลักษณะแบบอื่น ผมแนะนำให้ใช้เป็น new rehab นะครับ มันจะง่ายกว่า ทีนี้มันก็จะมีรูปแบบ นะครับ เป็น cone เป็น one side นะครับ one lane one side อะไรแบบนี้ แล้วเลือกใช้ตัวไหน ปกติถ้าใช้นะครับ มันก็จะมีเราก็จะเห็นมันเป็น level milling level cone นะครับ แล้วก็ overlay milling cone มันจะมีคำว่า overlay กับ milling เสมอนะครับ overlay นะครับ overlay ก็คือ เสริมขึ้นไปอีกจากเดิมอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็จะใช้ทั้งหมดนี่แหละนะครับ แต่เราต้องเลือกใช้นะครับ เพราะส่วนใหญ่คำสั่งเหมือนกันคล้ายๆกัน แต่ตัวที่ใช้เป็นประจำบ่อยๆนะครับ ก็คือ overlay min นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ เอามาใส่เลยนะครับ ทีนี้การตั้งค่านะครับ เราต้องตั้งค่าให้เหมือนกันกับตัวชุดผิวทางเดิม นะครับ อย่างในกรณีนี้นะครับ มัน slope 2%อันนี้ก็ต้อง slope 2%แต่ถ้าเป็นตัวเดิมประมาณ 2.5 แล้วผิวมัน ไหลเป็นงูเลยเป็นปลาไหลเลยอะไรแบบนี้นะ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอะไรแบบนี้ มันก็จะมีวิธีเซตอยู่นะครับ อย่าง ตัวนี้นะครับ ถ้าผมคลิกขวาขึ้นมาSubassembly Property นะครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้ดีกว่า มันจะชัดเจนกว่านะครับ มันจะดูได้ง่ายกว่า ถ้าไปดูมุมด้านล่างแล้วมันจะไม่เห็น การตั้งค่านะครับ ในส่วนของ Overlay นะครับ เรารู้แล้วว่า ชุดทางของเรานะครับ จะ milling ออก minimum นะครับ เราจะตั้งเป็น 10 นะครับ ก็คือเอา ทั้งชั้นทางตัว ที่ 1 กับตัวที่ 2 ออกไปนะครับ ให้เหลือแค่ตัว base นะครับ base หรือ subbase ก็ขึ้นอยู่กับว่าทางตัวนั้นเป็นคอนกรีตหรือเป็น แอสฟัลติกนะครับ ทีนี้นะครับการตั้งค่านะครับ เราก็จะต้องมาตั้งว่า1 overlay depth เท่าไหร่ ในกรณีที่ ขูดผิวทางเดิมแล้ว overlay กลับคืน ในความหนาเท่ากัน เราก็ต้องตั้งเท่ากัน สมมุติ 10 เซนผมก็จะตั้งตัวนี้เป็น 10 เซนนะครับ กด apply ไปปุ๊บมันก็จะขยับ นะครับ อย่างถ้า ตัวนี้นะครับ milling ขูดออกไซส์ออกนะครับ ลึกกว่าเดิม นะครับจุด2หรือจุด ครับจุด2นะครับ ปุ๊บ apply ปุ๊บมันก็จะเพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น โอเคละถ้าเป็นทางเดิมผมก็จะใช้ 10 เซนแบบนี้นะครับ ความกว้างนะครับใช้เป็น outside นะครับ left outside ถนนเรากว้าง 3.5 ถ้าไปวัดมาแล้วนะครับ ไม่เกินนี้ ปุ๊บก็จะขยับปรับนะครับ lane left right นะครับ y นะครับ ก็จะกว้าง 3.5 3.5 นะครับ กด apply ไป นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ inside ครับไม่ต้องใส่นะครับ ทีนี้ slope tolerance นะครับ tolerance เนี่ย ถ้าอยากให้มันละเอียดให้ปรับลงนะครับ อยู่ที่ 0 จุด มันจะอยู่ในช่วงของ 0.3 ถึง 0.1%นะครับ ใช้ 0.3 ก่อนนะครับ 0.3%แบบนี้นะครับ ก็กดโอเคไป ทีนี้การนำไปใช้งานนะครับ เนื่องด้วย อันนี้เป็นตัวทดสอบตัว test นะครับ ถ้าปกติแล้วนะครับ มันจะยึดโยงตามเส้นสีแดงไปนะครับ ถ้าในกรณีไปเก็บ survey มานะครับ ไปเก็บ survey มาได้ผิวถนนอะไรเรียบร้อย เราจะใช้เป็นเส้น existing ตัวเดิมนะครับ แต่ในกรณีแบบนี้ผมจะวิ่งตามเส้นสีเขียวที่ออกแบบมาใหม่สำหรับตัวนี้ แต่มันจะกลายเป็นตัวเก่าสำหรับตัวนี้นะครับ อย่างงนะครับ เพราะว่าถนนตัวนี้นะครับ วิ่งตามเส้นสีเขียวไม่ได้วิ่งตามเส้นสีแดงนะครับ แต่ถ้าโอเคละ ผมก็ปรับได้เหมือนกันนะครับ ถ้าจะปรับสมมุติว่าถนนเส้นเดิมเนี่ยมันวิ่งตามเส้นสีแดงนะครับ แล้วผมต้องการ overlay หรือ milling ออก ผมก็จะต้องยึดติดกับเส้นสีแดงไปเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวปรับให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงถ้าไปเส้นสีแดง มาที่พารามิเตอร์นะครับ อันนี้ assembly vertical baseline จะเป็นตัวนี้ โอเคไป rebuild ใหม่ พยายามอย่าเปิด auto นะครับ ถ้าทำงานประเภทนี้เพราะว่า มันโคตรช้าเลยแล้วก็กินทรัพยากร พอสมควร ทีนี้มาดู โมเดลนะครับ โมเดลเราก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่เลย นี่นะครับ มันก็จะมีขยึกขยึกเนี่ย จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะมี ลงมานิดนึงอ่ะสมมติเนี่ย ถ้ามันเป็นเส้นเดิมไปเก็บ survey มานะครับ โทษทีไวไปนะ ถ้าไปเก็บ survey มาแล้วมันเป็นสภาพแบบนี้นะครับ เราต้องการ milling ออก แล้วก็ overlay คืนอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะต้องมีถนนเส้นใหม่ สมมุติมีถนนเส้นใหม่มา แล้วก็ต้องมาเพิ่มตามเส้นนี้เข้าไปนะครับ อะไรแบบนี้ อ่ะทีนี้มาดู milling นะครับ จะทำยังไง ผมก็จะต้องสร้าง corridor ขึ้นมาใหม่เซตหนึ่งนะครับ เป็น milling road นะครับ ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ ภาษาไทยก็ได้นะครับ งานใส่ถนนนะครับ งานขูดถนน งาน screed ถนนอะไรก็ว่าไป เอาเป็น solar farm นะครับ assembly ก็จะเป็น ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะครับ จะเป็น road to lane อยู่ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นcombine surface เพราะว่าผม combine surface ออกมานะครับ โอเค แล้วก็มาปรับนะครับ เนื่องด้วยโค้งผมใช้เป็น 2 เมตร spiral ก็ 2 เมตร vertical อยู่ที่ 25 เซน โอเคไป rebuild ไปนะครับปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วจะเจออะไรบ้างนะครับ เราก็จะต้องมาสร้าง corridor surface นะครับ สร้างขึ้นมาใช้เป็น milling นะครับ แล้วก็เป็น bottom link นะครับ เอาละเอียดหน่อยนะครับ เป็น back เป็นดีไซน์แล้วกันนะครับ ชึบนะครับ corridor surface อีกรอบนะครับ ลืมทำ boundary นะครับ และนี่ก็คือตัดขอบมัน ทีนี้ surface ที่ถูกสร้างออกมานะครับ เราก็จะมาดูที่ model viewer ปึ๊บ เราก็จะเห็นแล้วว่ามันยังไม่มีอะไร หรือมีแล้ว มีแล้วนะครับ นี่มันโดนตัดไปแล้วนะครับ ทีนี้ใน 2026 มันจะมี อะไรที่ แจ่มว้าวมากนะครับ ชอบมากเลยนะครับ เราสามารถ add โมเดลแบบนี้เข้าไปได้เพื่อมาดูนะครับ ดูว่าอ่ะมันตัดยังไง นี่เลยนะครับ มันตัดผิวแบบนี้นะครับ ถ้ามันจะเอาออกนะครับ แต่ทีนี้ใน Combine นะครับ ผมยังไม่ได้ Combine เอา ตัว Milling เข้าไปนะครับ ผมก็จะต้องมาเซต Surface เข้าไปทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอ save ก่อน คิดว่ามันน่าจะ error นะครับ Edit surface paste นะครับ paste เข้าไป เราเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่า ถามว่าทำไมนะครับ เป็นไปได้ว่า ผมต้อง combine surface ขึ้นมาใหม่ นะครับ เพราะถ้า combine surface ขึ้นมาใหม่เสร็จปั๊บ เราจะเห็นว่ามันโดนตัดออกนะครับ แต่เดี๋ยว อัปเดตมันก่อน รีวิวก่อนนะครับ paste surface เข้าไปใหม่ โอเค ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ยังเป็น road อยู่ ชึบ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  โอเค แปลว่าผมต้องสร้างใหม่นะครับ เขียนใหม่นะครับ ก็เป็น milling surface นะครับ ทีนี้ในบริบทของ Civil 3D หลักการง่ายๆ หลักๆ เลยก็คือการซ้อน surface กัน แล้วก็ intersection กันนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไร มีแค่ intersect กับ union นะครับ เพื่อเอาข้อมูลออกมาเนาะ ทีนี้ตัว milling นะครับ สร้างขึ้นมาใหม่ อยู่นี่นะครับ ผมก็จะ paste surface ลงไป สิ่งที่เราจะใช้นะครับ ก็จะมี 2 ตัว มี combine กับ milling นะครับ ที่สร้างขึ้นมา เสร็จเรียบร้อยปั๊บเลือกตัวนี้นะครับ select คลิกขวา มาดูกัน ตัดหรือยัง ตัดให้ผมหรือยัง ตัดแล้วนะครับ นี่คือการตัดเรียบร้อย แต่เราจะเห็นว่ามันจะมี จุดเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ แก้ด้วยวิธีการแบบนี้ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอปรับพวกนี้ก่อนนะครับ อันนี้มันเป็นดีไซน์ ผมจะเอาไปใส่ในดีไซน์ นะครับ เราสามารถสร้าง create folder ขึ้นมาได้นะครับ เพื่อ คัดข้อมูลออกนะครับ แล้วก็แบ่งแยกข้อมูลกันออกไป จะได้ไม่งงนะครับ แนะนำให้ทำจะดีมากนะครับ มันจะได้ ไม่หลงนะครับว่าไอ้ surface ที่สร้างมามันหาอยู่ตรงไหนบ้างอะไรแบบนี้นะครับ แม้แต่ corridor ก็สร้างได้นะครับ อะไรที่มันมี create folder ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถสร้างได้นะครับ ผมก็จะ ทำแบบนี้แหละนะครับ มันจะได้หาง่ายจำแนกข้อมูลได้ง่ายด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างใน site อย่าง Center Line Alignment พวกนี้ก็ทำได้นะครับ ไม่ใช่ทำไม่ได้ เราสามารถเขียนโฟลเดอร์ได้ว่าตัวไหนเป็น Existing ตัวไหนเป็น Key ตัวไหนเป็น Design นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ ผมทำตัวนั้นไปแล้วเนาะ มาที่ Milling นะครับ Milling ตัวนี้นะครับใช้เป็น Top นะครับ Boundary ตัวนี้ใช้เป็นตัวนี้เสร็จปั๊บ ทีนี้มาดูที่ Surface นะครับ ผมจะต้องกด Add Break Line เพื่อตัดข้อมูลที่เป็นไอตัวสามเหลี่ยมออกไป ผมก็จะกดโอเคนะครับ กดโอเคเสร็จปั๊บ ตัวนี้มันจะสั่งให้ rebuild ใหม่ นะครับ เราก็จะมา rebuild มันใหม่ เมื่อ rebuild เสร็จปั๊บนะครับ ผมก็จะมาเลือกตัว Milling Surface ที่เราสร้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกขวา ดู Add Model View แบบนี้เราจะเห็นแล้วว่ามันโดนตัดออกนะครับ แต่มันก็จะมีบางตัวที่มันไม่ smooth ออกไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ถ้าจะให้มันแบบชัดเจนมากกว่านี้นะครับ เราสามารถเพิ่มนะครับ ตอนนี้เราใช้เป็นตัว top นะครับเข้ามา เนาะ ตัว milling นะครับ ผมก็จะใช้ตัว overlay เข้ามาช่วยนะครับ ตะกี้ผมลืมกด add baseline แน่นอน overlay เข้ามานะครับ apply กดโอเค ผมสลับกันแป๊บหนึ่งนะครับ ออกแล้วนะครับ Break line มีหน้าที่คือตัด Surface ที่มันมีปัญหาเวลาเราสร้างโมเดล build ขึ้นมาใหม่นะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาไอ้ตัวนี้นะครับเข้าไป เพื่อจะได้ดูว่ามันตรงไหมนะครับ ถ้ามันตรงมันจะต้อง สวมกันแล้วมันพอดีนะครับ สวมกันแล้วก็พอดีพอดีในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เลย สวมกันแล้วต้องพอดีนะครับ แต่นี้มันก็จะมี เนี่ยมันขูดหน้านี้ออกนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพตัดกันนะครับ ทีนี้การทำภาพตัดเราก็จะมาใช้ sample line นะครับ เลือก alignment นะครับปึ๊บ เอาอะไรเข้าไปบ้างก็เอาเข้าไปหมดก่อนนะครับ เอาเข้าไปให้หมดก่อนแล้วค่อยมาคัดออกนะครับ เซตเอาทุกๆ25 เมตรนะครับปึ๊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 บโอเค ปึ๊บปึ๊บเซตตามนี้นะครับตั้งค่าตามนี้ โอเคไป Space Bar ไปนะครับ Section View เป็น Create Multi View นะครับแป๊บเดียว ผมกด Create เลยนะครับ ชึบมาเพราะพวกนี้ผมตั้งค่าไว้ละ เราก็จะได้แบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นถนนชุดเดิมอะไรแบบนี้นะครับ แต่ผิวนะครับยังไม่เห็นเพราะว่าเนี่ยเห็นแล้วว่าจะเป็นตัวนี้นะครับที่โดนตัดออกแล้วก็เป็น curve นะครับ มันมี milling road ให้เห็นละ ต่อมานะครับ ถ้าเราจะมาดูแล้วเรามาแก้ไขชุดข้อมูลนะครับ ให้มาที่ section ตัวนี้ sample นะครับ ตัวที่ไม่ใช้นะครับ อย่างเช่น combine surface ตัวนี้ผมไม่เอา solar ผมไม่เอา road 1ผมไม่เอานะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ milling surface ตัวนี้เป็น existing PG นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น road ธรรมดา แล้วก็เป็น finishing grade นะครับปึ๊บ เราก็จะเห็นข้อมูลมันตัดมาแค่นี้แล้ว นี่คือ ชุดที่มันตัดนะครับ ตัดออกมานะครับ ค่าระดับก็วิ่งตามนี้แต่ยังไม่ได้ปรับแก้ค่าระดับนะครับ นี่คือพื้นที่ที่มันตัดออกนะครับ เราก็จะเห็นแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับมันวิ่งตามแบบนี้ไป ถามว่าผิดไหมผิดนะครับ ผิดมหันต์เลยนะครับถ้ามาได้นั่งไล่ดูดีๆนะครับ แต่มันก็จะมีตัวถูกอยู่ นะครับ ทีนี้มันจะต้องปรับแก้ตัวไหน ในกรณีของพวกนี้นะครับ มันจะให้เราแก้นี่คือ match slope กับ user define without flipping นะครับ ผมจะใช้เป็น match slope เข้าไปนะครับ match กับ slope เข้าไปนะครับ อันนี้ถ้าชุดทางเดิมยัง ถือว่ามันยังเขาเรียกว่าสภาพมันยังดีอยู่นะครับ เวลาเราสร้างแต่อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นปัญหาของตัวการสร้าง surface มันเองนะครับ เดี๋ยวต้องมาแก้นิดหนึ่งนะครับ ที่จริงมันต้องใช้เป็น bottom link อันนี้ถูกแล้วนะครับ overlay milling pave top เดี๋ยวเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ที่จริง 2 ตัวนี้มันไม่มีนะครับ 2 ตัวนี้มันไม่มี ไม่เป็นไรนะครับ จริงมันมีวิธีแก้อยู่ แต่แก้ค่อนข้างจะนานนะครับ ต่อมาเราอยากรู้ปริมาณนะครับ การอยากทราบปริมาณเราก็มาที่ property ของ section view นะครับ มาที่ โทษทีนะครับ มาที่ ไม่ใช่ตัวนี้ มาที่ sample line ตัวนี้ property นะครับ มาแบบที่เรียก leasing นะครับ import นะครับ เข้ามาปุ๊บ ผมใช้เป็น standard ก่อนนะครับ เป็น milling surface นะครับ datum ก็เป็น road นะครับ กดโอเคก่อนปึ๊บนะครับ ground remove ground backfill นะครับ กด apply ไปก่อนนะครับ ผม new segment material มาใหม่นะครับ เป็น Milling นะครับใช้ตัวนี้นะครับใช้เป็น structure นะครับ เราจะใช้เป็น shape corridor corridor shape นะครับเป็น milling road เอาเข้ามาปุ๊บ ตัวนี้ผมปรับใหม่ให้เป็น milling นะครับมันก็จะชื่อว่า mill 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 milling นะครับปุ๊บ ตัว cut นะครับก็จะเปลี่ยนเป็น cut นะครับ อันนี้ก็จะเป็น fill โอเค มาแล้วนะครับมันก็จะ สร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับ จุดประสงค์หลักๆส่วนใหญ่ อยากทราบว่าขูดออกในปริมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะได้เซตระดับถูก อะไรแบบนี้ ผมก็จะเพิ่มนะครับในส่วนของ volume เข้ามาตัวตาราง table นะครับปึ๊บเข้ามาเอาเข้ามาทั้ง3ตัว เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่าการ remove กับ refill มันไม่มีนะครับเพราะว่าไม่จำเป็นต้องเอาเข้ามานะครับจะใส่ไว้ก่อน แล้วค่อยไปตัดทอนออกทีหลังนะครับมันก็จะโชว์ในเรื่องของ milling ในตัวใสผิวออกนะครับว่า volume เท่าไหร่ area เท่าไหร่เช็คดูนะครับวิธีเช็ค 0.7 จริงไหมนะครับเข้ามาคลิกดูที่ hatch มันก็จะบอกว่า 0.7 square เมตรนะครับ ตารางเมตรก็จะได้ ก็ไปดูตัวสุดท้ายนะครับด้วยความยาวขนาด 653.863 เมตรนะครับ ไซส์ออกอยู่ที่ 457.719 นะครับ เสร็จแล้วนะครับที่เหลือก็ไปทำในส่วนที่เป็น create section sheet แล้วก็ใส่ title block ได้เลยนะครับก็ถือว่าเสร็จงานแล้วนะครับ งานหลักล้านนะครับ รับเขียนแบบประมาณครึ่งแสนนะครับประมาณนี้ ทีนี้ตัวอื่นนะครับอยากใช้ พวก label เข้ามานะครับเพื่อยืนยันเพราะบางทีถนนเรา surface เรามันไม่ได้อยู่ในชุดของ 5 เมตรในช่วง 5 เมตรอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าอยากเพิ่มนะครับมันจะต้องทำยังไงนะครับ ตัวนี้ผมเซตไว้นะครับ ที่เซตไว้ตอนนี้นะครับมันก็จะมี horizontal bottom ทุกๆ 10 กับทุกๆ 5 นะครับ ผมอาจจะปรับเป็น 2.5 ตามนี้นะครับ tick size ปุ๊บ อันนี้ก็จะเพิ่มเข้ามาแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นระบบ auto นะครับ พอถูก เซตไว้หมดแล้วนะครับ ก็จะได้ตามนี้เนาะนะครับแต่ถ้าอยากละเอียดกว่านี้นะครับเพื่ออยากให้เห็นว่าปลาย slope อะไรยังไงนะครับ property นะครับมาที่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้ style section display คลิปไม่ต้องนะครับ อันนี้ band set แป๊บหนึ่งนะครับ นึกก่อน ง่ายมากนะ อันนี้คือ label นะครับ เราจะเพิ่ม segment เข้าไป percent grade นะครับปึ๊บ อันนี้ percent grade จะเยอะมากเลยนะครับ แต่มันขึ้นทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมปรับก่อน Label อยู่นี่นะครับ เราอยากรู้ว่ามันเอาออกเท่าไหร่นะครับ ชึบนี่เลย มันก็จะขึ้นมาทุกตัวนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปตกใจนะครับว่าเฮ้ยมันขึ้นมาสูงขนาดนี้แล้วเวลาไปโชว์ใน layout เนี่ยมันจัดการตัวมันเองนะครับ มันมีสเกล จัดการอยู่ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวยืนยันความชัดเจนในส่วนของมัน offset ออกไปที่ค่าระดับเท่าไหร่ L เท่าไหร่แบบนี้ นะครับ นี่แหละครับวิธีการทำ milling นะครับ ง่ายที่สุดแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นถนนตัวใหม่ ขึ้นไปนะครับ อย่างจะเป็นถนนชุดใหม่ เราก็จะมา ใส่โครงสร้างใหม่เข้าไปนะครับ ก็คืนค่าเดิมเข้าไป แต่ที่จริงมันจบที่ section นี้ section เดียวก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาใส่ เสริมในส่วนที่เป็นไอตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นผมนะ มันขึ้นอยู่กับ กระบวนการ ความทางความคิดนะครับว่า เราจะ ทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับผมก็เอาข้อมูลพวกนี้เข้าไป ผมก็จะเห็น shape ถนนเดิมแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับนี่ แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ชุดทางเดิมเข้ามา แล้วก็ตัว milling นะครับ และปริมาณ milling ก็จะเป็นปริมาณที่จะทำ overlay อีกทีหนึ่ง ทีนี้ถ้ามีการ overlay เพิ่มความหนาเข้าไป ผมก็จะมาบอกว่าทำตรงนี้นะครับ สมมุติจากเดิม ขึ้นไปอีก10เส้นเนี่ยมันก็ขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับ ผมก็จะมา rebuild all นะครับ rebuild all เสร็จปั๊บเราก็มาดู มันขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วทำยังไงต่อนะครับ ทำยังไงต่อก็คือ มาที่ตัว sample line นะครับ เราจะมาเพิ่ม material เข้าไปอีกตัวหนึ่งก็คือ Overlay นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ structure นะครับ shape ก็จะเป็น milling road overlay นะครับ ก็บวกเพิ่มเข้าไป อันนี้ก็จะกลายเป็น overlay ไป โอเค มันก็จะ hatch ขึ้นมา นี่คือ overlay ปริมาณ overlay ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้มาแล้ว แต่ยังไม่ได้เพิ่มเข้าไปใน volume นะครับ volume table ตัวนี้ต้องลบออกก่อน ปรับเพิ่มเข้าไปใหม่ เอา overlay มา ground remove refill ไม่ต้องนะครับกดโอเคไป โอเคไป อันนี้ก็จะเป็น overlay เพิ่มขึ้นมา ตามขอบทางเดิมนะครับ ไม่นับไปตัว gutter นะครับ gutter ก็จะกลายเป็น gutter จริงๆแล้ว ถ้า overlay ขึ้นมาอีกนะครับ เพราะมันจะเป็นตัวบังคับให้น้ำไหลไปที่ gutter นะครับ เราก็จะได้ตามนี้ ปริมาณก็จะเป็น 2 เท่าของตัว milling นะครับ นี่เลย หลังจากนั้นก็สรุปจบงานเรียบร้อยทำแบบนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับงาน milling กับ overlay นะครับใน Civil 3D ทำง่ายนะครับ แต่ความซับซ้อนของมันก็คือเวลามี assembly ถนนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ อันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปนะครับ อันนี้ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ จะได้เป็นแนวทางในการทำงานนะครับสำหรับคลิปนี้ Milling กับ Overlay ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ